รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับก็ วันนี้มีประเด็นถึงเรื่องที่ข่าวน้ำท่วม ฝนถล่มที่หาดใหญ่ถึงเอวถึงเรียกว่า ท่วม ถึงชั้นหนึ่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประเทศมาเลเซียก็เจอวิกฤตพายุถล่มเช่นเดียวกันนะครับเห็นบอกว่าจะมีลูกใหม่เข้ามาได้สนทนากันในเรื่องของการย้ายพงย้ายพรรคอะไรต่ออะไรต่างๆนี่นะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์พิชัยครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ชยาและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับการย้ายพรรค พรรคภูมิใจไทยหรือพรรคสีน้ำเงินเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทั้งคุณสาธิตปิตุเดชะนะครับคุณสนธยาคุณปลื้มแม้กระทั่งคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหรือคุณท็อปเนี่ยนะฮะก็เรียกว่ามาซุกอกทั้งๆที่คุณสาธิตปิตุเดชะนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของผมเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่า
ครับ
ไม่ยอมทิ้งประชาธิปัตย์แน่นอนแต่ในขณะเดียวกันก็เรียกว่ามาซุกพรรคของคุณเนวินชิดชอบกับคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิเคราะห์ให้พวกเราได้ฟังสักนิดหนึ่งว่าเหตุผลที่ย้ายมาอยู่พรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะครับระหว่างคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาสนธยาคุณปลื้มแม้กระทั่งคุณสาธิตปิตุเดชะเนี่ยมีเหตุผลอะไรครับท่านอาจารย์ครับ
ผมคิดว่า <coughs> นักการเมืองสไตล์แบบดั้งเดิมในลักษณะนี้ครับอาจารย์เขาหนึ่งก็คือต้องการ
ครับ
โอกาสในการจะชนะในเขตเลือกตั้งเพื่อจะให้ได้มาเป็นสส
อืม อืม ครับ
สองก็คือว่าเมื่อชนะเลือกตั้งแล้วเขาก็จะประเมินถึงโอกาส ที่จะได้เข้ามาเป็น รัฐมนตรีครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อประเมิน ในลักษณะนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เขาประเมินต่อก็คือว่าการจะไปย้ายไปอยู่พรรคไหน
ครับ
เขาจะได้รับการสนับสนุนทั้งในแง่ของทรัพยากรที่ใช้ในการเลือกตั้ง
อืม ครับ
มากน้อยขนาดไหน
ครับ
โอกาสที่จะชนะ มากน้อยขนาดไหนแล้วก็โอกาสที่จะได้รับตำแหน่ง
อืม
หลังจากที่ชนะเลือกตั้งแล้วเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนซึ่งในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่านักการเมืองสไตล์แบบดั้งเดิมทั้งหลายก็คงจะประเมินสถานการณ์ในลักษณะเดียวกันว่า พรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ยเป็นพรรคที่มีทั้ง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่จะ ไปเป็นพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลในคราวหน้าหลังเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ในขณะที่พรรคอื่นๆอย่างเช่นที่สไตล์เดียวกันนะครับอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีหรือว่า ทางพรรคก็บางพรรคก็คือบางพรรคเพื่อไทยก็ดีเนี่ยโอกาสก็อาจจะมีน้อยกว่าทางพรรคภูมิใจไทย
อืม ครับ ครับ
ณเวลานี้นะครับ
ครับครับ
เพราะงั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาไป
ทีนี้ถ้าเราถ้าเราวิเคราะห์ไปข้างหน้าท่านอาจารย์ครับในเรื่องของการที่เรียกว่า เห็นบอกว่าท่านอนุทินเนี่ยนายกของเราเนี่ยนะครับบอกว่าจะ มีการยุบสภาภายในเดือนธันวาคมหรือเดือนหน้านะครับก็หรือประมาณสามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยนะครับมันเป็นเรียกว่าเป็นลีลาหรือเปล่าครับว่าอาจจะ ไม่ยอมให้โอกาสพรรคประชาชนเนี่ยเรียกว่ายื่นซักฟอกอภิปรายไม่ว่าไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นกลยุทธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างไหมครับท่านอาจารย์ครับ
คือพรรคที่เขามีความประสงค์อยากจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมันเป็นพรรคเพื่อไทยครับอาจารย์ไม่ใช่พรรคประชาชนนะ
อ๋อครับครับครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็
<laughs>
อยากจะยื่น ส่วนกรณีพรรคประชาชนนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะให้การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผ่าน
อืม
วาระสามไปได้
อืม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 
นะครับ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะมองเกมว่ายิ่งยุบสภาเร็วเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นโอกาส ในการเลือกตั้งของเขามากเท่านั้นกระมัง
ครับ
เพราะว่า พอยื่นเข้าไปเนี่ย คุณอนุทินก็คงจะไม่ยอมให้เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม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 
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ปล่อยให้เกิดเขาก็ตกอยู่ในภาวะความเสี่ยงเนื่องจากว่าตัวเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยโอกาสที่จะถูก ถูกปลดกลางสภาเนี่ยมีสูงมาก
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าคงไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหน
อืม
ที่อยากให้ตัวเองได้รับการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์
อืม
ว่าถูกปลดกลางสภา
ครับครับ
นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าฝ่ายค้านยื่น ในวันที่สิบสองเนี่ย เขาก็คงจะยุบสภาก่อน
อืม
ทันทีที่ทราบข่าว
อืม
ต่างๆก็คงจะมีเส้นสายอะไรกันต่างๆอยู่แล้วแหละครับ
อืมอืม
ถ้าคงมีข่าวมาถึงเนี่ยก็คงจะ ยุบก่อนที่จะมีการยื่น
ครับ
ญัตตินี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มันซับซ้อนมากขึ้นครับอาจารย์
ใช่
คือเนื่องเนื่องจากว่าสถานการณ์ในในภาคใต้น้ำท่วมภาคใต้เนี่ย
นี่แหละฮะ
มันทำให้การ ยุบสภาเองเนี่ย มันก็คงจะต้องคิดหนักพอสมควร
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่ายุบสภา ในช่วงจังหวะนี้ในขณะที่การคลี่คลายปัญหาภาคใต้เนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควร
ครับ
เรื่องความล่าช้าบ้างเรื่องความไม่เป็นเอกภาพของการบังคับบัญชาบ้าง
นั่นแหละฮะ อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
แล้วก็ผลกระทบที่ตามมาเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบกับคะแนนนิยมในภาคใต้ซึ่งเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะได้อย่างน้อยสามสิบที่นั่ง
อืม โอ้
จากเดิมที่เคยได้สิบที่นั่งนะครับในปีหกหกเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็อันนั้นเนี่ยก็คงจะทำให้ปัญหามันซับซ้อนมากขึ้นในขณะเดียวกันก็อาจจะทางพรรคเพื่อไทยเองเอ่อผมคิดว่าภายใต้สถานการณ์นี้เนี่ยเอ่อเขาก็อาจจะมาทบทวนน่าจะมาทบทวนเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ อืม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 
ว่าถ้าเล่นการเมืองมากเกินไปในสถานการณ์นี้มันก็อาจจะทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็ อาจจะทำให้เกิดการชะลอการยื่นออกไปหลังที่รัฐธรรมนูญผ่านวาระสาม
ครับ
ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งถ้าช่วงนั้นเนี่ยมันก็คือช่วงปลายเดือนธันวา
ครับที่
จังหวะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นจังหวะที่ดีกว่า
อืม
ถ้ามองในภาพรวมนะครับก็คือว่าทุกฝ่ายก็ก็จะได้เริ่มต้นในการที่จะจัดทำกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม อืมอืม ที่ อาจารย์ครับทีเนี้ยจากเรื่องปัญหาน้ำท่วมที่ภาคใต้เนี่ยพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่เนี่ยน้ำท่วมมาถึงชั้นหนึ่งทั้งหมดบางทีท่วมหลังคาเมื่อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยท่วมมาถึงเรียกว่าอ่าที่คอที่คอเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็เพิ่งจะมาลดอยู่ที่เอวแล้วก็มาที่อยู่ที่หัวเข่าเนี่ยได้ข่าวมาว่าท่านอนุทินเนี่ยในส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างเป๋ไปพอสมควรในเรื่องของการบริหารการจัดการให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยซึ่งไปดูแลตรงนี้นะครับในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมตรงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของสตูลสงขลายะลาปัตตานีเนี่ยคือห้าจังหวัดนราธิวาสเนี่ยแล้วก็รถสถานีรถไฟเนี่ยนะครับห้ามเดินขบวนในยี่สิบสองขบวนเนี่ยก็ทำให้สถานการณ์รัฐบาลในขณะนี้เนี่ยค่อนข้างไม่มีเสถียรภาพเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าบริหารรัฐล้มเหลวบ้างละหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ดูอาจารย์ในรายการในรายการคมชัดลึก The Nation เมื่อวานเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลวไหมครับอาจารย์ครับในเรื่องการบริหารการจัดการ
ครับ คือผมประเมินแล้วค่อนข้างจะล้มเหลวอาจารย์เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเขาคือไอ้การเมืองแบบบ้านใหญ่เนี่ยแล้วก็การเมืองแบบ faction ต่างๆเนี่ยเวลาเขาบริหารจัดการเนี่ยเขาไม่ได้วางคนตามความสามารถ
อืม ครับ
แล้วก็ก็ใช้คนในแง่ของการเครือข่ายสายสัมพันธ์เป็นหลัก
ครับครับ
แล้วก็ตัวระบบราชการเองก็มีปัญหามากในตอนนี้เรื่องของความไร้ประสิทธิภาพ
อืม
ปัญหานี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมภายหลังเนี่ย มันผมคิดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการไม่ใช้ข้อมูลในเชิงประจักษ์
อืม
ในการตัดสินใจ
อืม
แล้วก็ใช้ข้อมูลสองแหล่ง
ครับ
ในการตัดสินใจที่ขัดแย้งกันนะ
ครับ
คือด้านหนึ่งเนี่ยแหล่งหนึ่งทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจะฝนจะตกหนัก
อืม
นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลก็ลงไปแล้วแต่ด้านหนึ่งเนี่ยท้องถิ่นบอกว่ายังไม่เป็นไรนะ
<laughs>
เพราะงั้นเนี่ยก็คุณอนุทินลงไปวันเสาร์นะครับอาจารย์
ใช่
ลงไปวันเสาร์ยี่สิบสองก็คงรับข้อมูลมาสองฝ่ายแต่ว่าอาจจะเชื่อข้อมูลทางด้านท้องถิ่นมากกว่า
อา
ก็เลยไม่ดำเนินการสั่งการใดๆในการจัดตั้งศูนย์
ๆ ครับ
ส่วนหน้าแล้วก็ไม่อาศัย อำนาจของนายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศเป็น
อืมๆ
ภัยพิบัติระดับสี่เพื่อเตรียมการอพยพผู้คนออกไปจาก
อืม
ในเขตเมือง
ครับ
ก็บินพอไป ก็คงจะวางใจ แล้วก็บินกลับมา กรุงเทพ พอวันที่ยี่สิบสามก็ไป ไปอีกครั้งหนึ่งไปเยี่ยมลงพื้นที่
ใช่
แล้วก็ไปผัดข้าวโชว์อย่างที่เป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยนะครับ
<chuckles>
ก็ผมก็มองว่าเออไอ้ผัดข้าวข้าวผัดเนี่ยนะมันเป็นสัญลักษณ์ของการแก้ปัญหาน้ำท่วมไปแล้วนะครับอาจารย์ของนายกรัฐมนตรีทุกคน
อะไรนะครับข้าวผัด
นะครับ
ข้าวผัด
ใช่ นี่แหละก็ก็คุณอนุทินก็ประเมินผิดพลาด ชั่งน้ำหนักข้อมูล
อืม
ที่ใช้ในการตัดสินใจก็เลยไม่ทำอะไร
ครับ ครับ
นะไม่ทำอะไรเลย
อืม
แล้วพอสถานการณ์ มันก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงวัน
ถูก
คืนวันอาทิตย์ คืนวันจันทร์เนี่ย ก็ทำให้คนเนี่ยก็ตกค้างอยู่ซึ่งตอนนี้เขามีการประเมินกัน ประมาณแสนกว่าคนนะครับอาจารย์ที่อยู่จมน้ำที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ประมาณเกือบเกือบประมาณเกือบล้านคนอาจารย์ที่ยังติดค้างอยู่นะครับ
นะ อ่าหมายหมายความว่าถ้าจังหวัดอื่นด้วย
ใช่
ก็อาจจะเป็นล้านแต่ว่าเฉพาะที่ตัวเมืองหาดใหญ่
อา
ที่ไปไหนไม่ได้เนี่ย
ใช่
นะ
ใช่
เอ่อทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่า ในการอพยพเนี่ย ก็มีประกาศให้มีการอพยพ แต่ว่าประกาศเฉยๆไม่มีการเตรียมแผนผมผมนึกภาพเวลาเขาอพยพในในต่างประเทศนะครับอาจารย์เวลามีการเตรียมแผนอพยพเนี่ยรัฐบาลก็จะส่งทหารส่งตำรวจเนี่ย
ใช่
ไปเลย
ทันที
ไปเป็นปวนเลยไป
อืม
เคาะประตูบ้านหรือว่าไปเอาคนมาเลย
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
แล้วก็มีเตรียมรถลาอุปกรณ์แล้วก็แหล่งที่พักพิง เตรียมพร้อม แต่คราวนี้เนี่ยของเราเนี่ยประกาศเฉยๆว่าให้อพยพ
อา
มันก็แล้วก็ไม่มีแล้วก็ยังยังมีมีมีคนมาพูดว่า ชาวบ้านไม่เชื่อ อ่าไม่ไปอพยพก็ไปโทษชาวบ้านอีกก็มี
ถูกถูก
อ่ะ
ถูก
อันนี้แหละก็คือการบริหารแบบขาดความรับผิดชอบ
ครับ
นั่นเองนะนะทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของอพยพแล้วก็พอสถานการณ์อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า
ทีนี้
เขาไม่ได้มีการเตรียมการเลยว่า จะวางแผนที่จะช่วยคนถึงแม้อพยพได้ไม่หมดแต่ก็ต้องวางแผนที่จะช่วยคนณจุดที่มันล่อแหลมที่สุด
ครับ
รวมทั้ง วางแผนที่จะแจกจ่ายอาหารและน้ำ
อืม
ไม่ผมผมไม่มีเลยนะครับอาจารย์ผมไม่เห็นเลยนะมีแต่ของพวกจิตอาสา อ่า
<laughs>
ของหน่วยงานของรัฐเนี่ยภาพที่ผมอยากเห็นก็คืออะไรก็อยากจะเห็นทหารสักเท่าไหร่ล่ะสองกองพล
เออ
สองพันคนเนี่ย
ครับ
อุปกรณ์พร้อมรถ
แต่ทหาร
อี เอ็ม ซี หรือว่าเรือ หลากชนิดที่จะเหมาะที่จะเข้าไปในสภาพแต่ละพื้นที่ แล้วก็ มีอะไรกองบัญชาการอาจจะเป็นรถ อะไรล่ะรถคอนเทนเนอร์ก็ได้หรือรถอะไรที่มันใหญ่ๆแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมอาหารตรงนั้นแล้วก็แจกจ่ายตั้งไปในจุดให้กับชาวบ้าน
ใช่ ใช่ ที่ที่
คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามีชาวบ้านอย่างน้อยเนี่ยนับหมื่นคนเนี่ยอาจจะอดข้าวมาหลายวันแล้ว
อืม ถูก
คือถ้าเป็น คนหนุ่มคนสาวเนี่ยอดมา สามสี่ วันเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ย
อ่า
น่าน่าห่วงมากพอหลังน้ำลดเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เราอาจจะช็อกก็ได้นะครับอาจารย์
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์พิชัยฮะ
เรื่องของการเสียชีวิตของผู้คนเนี่ยนะครับ
ครับขออนุญาตขัดจังหวะ
อันนี้แหละ
ขออนุญาตขัดจังหวะอาจารย์สักเล็กน้อยเนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
ถ้าดูจากภาพในขณะนี้เนี่ยนะฮะ ในหน้าจอโทรทัศน์เนี่ย ท่วมถึงชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทราบมาว่ามณฑลฐานบก มทบที่ สี่สิบสอง เนี่ย ทหารก็ยังเข้าไปช่วยดูลงดูแลอยู่กันในขณะนี้เนี่ยนะครับ อะไรอะไรก็ต้องพึ่งกองทัพทั้งนั้นแหละนะครับ ในการอพยพ และก็ได้ข่าวมาเช่นเดียวกันว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยนะฮะ คุณยายเนี่ย อายุ แปดสิบ กว่าแล้วนะครับ นอนติดเตียง ไปไหนไม่ได้ ในที่สุดเสียชีวิตครับท่านอาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าใจผมหดหู่เลยนะครับ
ครับ
และไม่สำคัญเท่ากับว่าในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ทันการ
อืม
อาจจะคิดไม่ถึงการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่หาดใหญ่ไม่เคยท่วมอย่างนี้ในรอบ ยี่สิบห้า ปี มีคลอง อ่า คลองรอหนึ่งก็ดี คลองบางลำพูก็ดีเนี่ยพยายามจะให้ระบายน้ำเนี่ยให้เข้าสู่ทะเลสาบสงขลาเนี่ยบริหารงานจัดการไม่ทำเนี่ยหรือว่า ในส่วนรัฐบาลของเสี่ยหนูเนี่ยอาจจะเรียกว่าบริหารไม่ทันอกทันใจละ แล้วก็ผมอย่าว่าอย่าว่าแต่สามวันนะครับ อาจารย์สองวันเอง ผมคิดว่าคนหนุ่มสาวนี่ก็เรียกว่าอดอยากพอสมควรแล้วเนี่ยจะมีวิธีการแก้ไขยังไงในเชิง SWOT analysis นะครับ ในเรื่องของเรื่องบุคลากรเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องทำยังไงในเรื่องการบริหารงานจัดการ เพราะรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยค่อนข้างเป๋พอสมควรคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็ถูกเรียกว่าหาว่าไปสั่งการก็จริงเนี่ยแต่ล่าช้าเหลือเกินเนี่ยมียุทธศาสตร์ที่ต้องทำยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
ครับคือตอนนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยมันมีการปักหมุด เสียงที่รับความช่วยเหลือมาแล้วสองหมื่นกว่าจุด
ครับ
ทีนี้ก็ต้องเอาตรงนี้นะครับ มา identify แล้วก็แบ่งโซน
อืม
แบ่งโซนแล้วก็เอาคนในพื้นที่เนี่ยมาช่วย ดูว่าจะจัดโซนกันยังไง
ครับ
จะจัดเป็นกี่โซนก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องระดมกำลังทหารทั้งอาสาสมัครที่ไปแล้วก็ทหารตำรวจชายแดนอะไรแถว แถวนั้นนะครับ
ครับ
ต้องใช้คนผมคิดว่าน่าจะเป็นพันแล้วก็ใช้อุปกรณ์ก็ซึ่งประกอบด้วยเรือ
อืม
เรือเนี่ยก็อาจจะมีหลายประเภทหน่อยนะบางบางจุดเนี่ยอาจจะใช้เรือธรรมดาได้ไม่ต้องใส่เครื่องก็ได้ แต่บางจุดอาจจะต้องใช้เรือที่ใส่เครื่องเพราะว่าน้ำมันเชี่ยว
อืม ครับ
แล้วก็เรือโตหน่อย
ครับ
บางจุดก็อาจจะใช้เจ็ตสกีเจ็ตสกี
อืม
หรือบางจุดถ้าใช้รถ บี เอ็ม ซี เข้าไปได้
อืม
ก็เข้าไปเนี่ยก็ก็คือจะต้องมีการวิเคราะห์แล้วก็จำแนกแยกแยะ สภาพพื้นที่ แล้วก็จุดที่ช่วยเหลือแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ ที่มันสอดคล้องกับการเข้าไปช่วยเหลือในแต่ละสภาพเหล่านั้น
ใช่ ครับ ครับ
จากนั้นก็จัดทีมลงไป
อืม
เป็นทีมแบบเอ่อเหมือนกับเอ่อเป็นร้อยร้อยเป็นร้อยทีมแหละอาจารย์เพื่อเข้าไปแจกน้ำและแจกอาหารก่อน
ถูกต้องฮะ ครับ
แล้วก็จุดไหนที่ มีผู้ป่วยวิกฤตหรือว่ามีผู้สูงอายุเนี่ยก็รีบอพยพเข้ามา
ครับ
ออกมานะครับ
ที่ ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ก็คือว่าคนที่จมน้ำอยู่เฉพาะที่หาดใหญ่นะครับก็คือประมาณ
อ่า
ห้าถึงหก วันแล้ว
ใช่
นะฮะแล้วก็ตามสถานการณ์ที่ได้ยินได้ข่าวมาเนี่ยก็คือว่ายังยังอยู่สถานการณ์แบบนี้อีกประมาณสักสามถึงห้าวัน
อ่า
เพราะงั้นเนี่ยก็จะเป็นเรียกได้ว่าช่วงวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตอ่ะเพราะว่าการอดข้าวอดน้ำเนี่ย สำหรับบางคนบางบางคนเนี่ยก็อาจจะถึงห้าถึงหกวันแล้ว
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้อาจารย์เอาละเรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ยแหละก็ทำให้ รัฐบาลก็ค่อนข้างเป๋พอสมควรนะครับ ขาดการประชาสัมพันธ์ที่คล่องที่คล่องแคล่วสร้างความตื่นตัวนะครับ ในรอบ ยี่สิบห้า ปีไม่เคยเกิดขึ้นเลยมาเลเซียก็โดนถล่มเห็นบอกว่าจะมีพายุลูกใหม่เข้ามาอีกนะครับ มาตรงนี้ทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องของเรียกว่าการย้ายพรรคเลือดไหลจากพรรคเพื่อไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐเนี่ยย้ายเข้ามาพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเห็นด้วยกับอาจารย์อย่างยิ่งว่าหวังว่าเออฉันอยากเป็นรัฐมนตรีฉันอยากอะไรต่างๆคือนักการเมืองเนี่ยเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษครับท่านอาจารย์หมายความว่าเราก็รู้ๆกันอยู่ถ้ามีโอกาสตรงไหนเนี่ยก็จะพยายามที่จะเข้าไปเนี่ยนะฮะแม้กระทั่ง
ครับ
คุณสนธยาคุณปลื้มก็ดีผมก็คุ้นเคยกับคุณคุณแป๊ะเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ยอาจารย์มองว่าอีกหนึ่งนาทีเนี่ยนะฮะอาจารย์อาจารย์มองว่าพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคะแนนเสียงคะแนนนิยมเนี่ยจะได้มากขนาดไหนครับท่านอาจารย์ครับ
คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเขายังคงเป็นพรรคลำดับสองครับอาจารย์
อ๋อ
ก็คืออาจจะได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเสียง
อืม
แล้วก็ถ้าหากแต่ว่าถ้าหากว่ากรณีปัญหาภาคใต้เนี่ย มันสร้างผลกระทบเนี่ยคะแนนเสียงก็อาจจะตก ภาคใต้ที่คาดหวังไว้ว่าจะได้สามสิบเสียงเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะได้ไม่ถึงอาจจะลดลงเพราะงั้นเนี่ยเมื่อเมื่อลดลงเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ที่ระดับร้อยร้อยต้นๆนะครับอาจารย์
ครับ เออเออเออ
คงจะเป็นพรรคลำดับสองส่วนพรรคลำดับสามเนี่ยก็ อาจจะช่วงชิงกันระหว่างทางพรรคเพื่อไทยกับพรรคกล้าธรรม
ครับ
ผมก็ยังมองว่าพรรคประชาชนณเวลานี้ยังยังคงได้รับเสียงมากเป็นลำดับหนึ่ง
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ
อาจารย์อาจารย์มองว่าพรรคประชาชนนี่ยังเป็นพรรคอันดับหนึ่งอยู่นะครับยังได้รับความนิยมอยู่
ครับครับอาจารย์
อืม
ใช่ครับ
โอ โอเคครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการในเรื่องของการเมืองและยุทธศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ